สวัสดีค่ะแอดมินโอนะคะ วันนี้โอมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่มีเพื่อนสนใจมาเรียนด้วยกัน หรือว่าอยากเรียนคนเดียวสอบคอร์สสำหรับโปรนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเรียน 1 แถม 1 นะคะ ในแพ็กเกจพิเศษ จากเดิมที่ต้องจ่ายคอร์สละ 12,900 บาท รวมแล้วก็ 25,900 ลดพิเศษเลยเหลือเพียง 19,999 บาทนะคะ หลักสูตรที่เลือกเรียนได้ก็จะมีดังนี้เลยนะคะ 1. ช่างตัดผมชาย 2. ช่างเสริมสวยตัดผมหญิง 3. หลักสูตรการทำเคมียืดดัดทำสี 4. หลักสูตรช่างสักคิ้ว 5. หลักสูตรช่างทำเล็บค่ะ ทุกหลักสูตรมีอุปกรณ์การเรียนให้และมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้พิเศษมากเลยสำหรับใครที่เรียนเพื่อจะไปเปิดร้านนะคะ ทางสถาบันก็มีสิทธิพิเศษให้ ก็คือสอนเกี่ยวกับการเปิดร้าน การทำการตลาดออนไลน์ โดยที่จะเป็นการจับมือทำเลย ยกตัวอย่างเช่น การยิงแอดในเพจ Facebook การสร้างเพจ การปักหมุดร้านใน Google เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการช่วยคิดเมนูในร้านด้วย แล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเปิดร้านเกี่ยวกับความงามด้วยค่ะ สิทธิพิเศษนี้นะคะสำหรับใครที่ดูจากคลิปนี้ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาทาง Line ID @bymint ได้เลย ติดต่อรับโปรโมชั่นกับแอดมินโอได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ